สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนายมอำนาจเจริญพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอาทิตย์ที่1ตุลาคม2566พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ชาวไทยเฮาตั้งตารออีกมื้อนึงนะพี่น้องเนาะผู้ใดสิโชคดีผู้ใดสิมานมื้อนี้ก็ ค่อยฟังค่อยชมตอนบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนเนาะโชคมาน้ำกันทุกคู่ทุกคนเป็นเศรษฐีน้ำกันทุกคู่ทุกคนรัฐบาลเพิ่นจะแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกะเว้าไปเรื่องโชคเรื่องลาภทุกคนก็มีความหวังแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้บ้านสว่างว่างามสิพาพี่พาน้องออกชมม่วงงามสิตลาดนัดโคกระบือบ้านนายมนี่พี่น้องเบิ่งคนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ก่อนอื่นก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างว่างามเฮานั้นเด้อพี่น้องคลิป2นี่ก็ซอยกันเบิ่งได้หลายเนี่ยพี่น้องเนาะอ่ะ พาพี่พาน้องมาเปิดคลิปงาม สวัสดีครับ เปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นบาดนี่ป้าโถแม่ลูกอยู่บ่
แม่ลูก
แม่โอ้แม่ลูกลูกแม่ป้าโถเบิ่งหน้าแม่เพิ่นพี่น้องงามสดๆอยู่อีหละ เพิ่นเอาโชคมาให้ <laughs> อย่าฝ่าไปเฮ็ดเพิ่นนี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องอันนี้6ตัวร้อยอันนี้2ตัวแสน <laughs>
บ่50,000ดอก
โอ้บ่พอ50,000เพิ่นว่าอุ้ยแม่เพิ่นใหญ่แข้งขาตนโตพี่น้องพูดน่ะหน้าตา สูงไหลอยู่150ความสูงเพิ่นแม่ทับแล้ว
แล้วมีใบสม
อุ้ยสามหัวใจสามหัวใจ50,000เท่าใด
49,000
ห้วย49,000บ่พอ50,000ตัวนี้ สามหัวใจ49,000โอ้ยแม่บ่น้อยพี่น้องเบิ่งตนโตแม่เพิ่นโอ้นี่เพิ่น
นี่ใบสมมัน ท้ายแล้วครับนี่
ถ่ายไว้บ่เป็น TK
ของจริงโพส ของจริง
TK 579อ๋อเจ้าแลมโบ้พี่น้องโอ้เจ้าแลมโบ้
4 กรกฎาคมนี่ 4 กรกฎาคม
4 กรกฎาคมผสมกำหนดคลอด ห้วย
25 กรกฎาคม
25หยังเบิ่งตุลาตัว
ตุลาบ่
เพิ่นคือเขียนผิด
กรกฎา
อ๋อนี่กำหนดคลอดพฤศจิกาพี่น้องพฤศจิกากำหนดคลอดพฤศจิกา ห้วยเดือน2เดือนนี่ตัวนี้มันหลายมัน
มันบ่แม่น
นี่เดี๋ยวเพิ่นว่ากำหนดคลอด
พฤษภามาเนี่ยดอก
โอ้พฤษภาพฤษภาโอ้ปีหน้าปีหน้าปีหน้าพี่น้องโอ้ยเบิ่งผิดคือกันขออภัย เจ้าแลมโบ้เพิ่นใส่ไว้พี่น้อง TK 579หายากเด้พี่น้องตัวนี้ อัน อีหยังนอนนี่เจ้าของเพิ่นมาผสมยากคักเด้นี่แม่นบ่ เจ้าของเพิ่นผสมเพิ่นผสมเองเจ้าของเพิ่นบ่ขายให้หมอทางใดเพิ่นว่าเพิ่นผสมเองอัน TK 579เจ้าแลมโบ้ลูกออกมารับประกันความงามเพิ่นว่างามของเพิ่นทุกตัวผมติดตามเพิ่นอยู่อ่ะนี่ใส่พ่อดังไว้พี่น้องแม่นี่49กับลูกสาวบ่ทันได้เบิ่งลูกสาวเด้พี่น้อง เดี๋ยวอันตัวนี้คือเป็นตา <laughs> อ่ะมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่มาชมลูกสาวลูกสาวสวยพี่น้องนี่ได้ลูกสาวพี่น้อง
นี่
เอานี่บ่อ๋อนี่โอ้ยมันมาอยู่นำกันนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตโอ้งัวคอกเดียวกันนี่ลูกสาวนี่แม่ใหญ่ใส่ไว้เจ้าแลมโบ้ อุ้ยพี่น้อง49เพิ่นเปิดไว้ มีอีกบ่ครับ นี่แม่นอยู่บ่
นี่ก็แม่น
โอ้นี่กระท้องบ่นี่
40,000เหรอ7 เดือนเหรอ
7 เดือนแล้วนี่40,000โอ้ยแดงพี่น้องแดงจัดจ้าน น้ำไต้ดีต้นโตเนื้อหนังดี7 เดือนแล้วพี่น้องตัวนี้ใส่พอได้ไหวหวานตัวนี้
ว่ามันบักพริกแดงมัน
ใส่อ๋อ
ใบมันผสมกินซะ
ใส่เจ้าพริกแดงไว้พี่น้องแดงจึงครึ่งนี่ใส่เจ้าพริกแดงไว้ท้ายสูง145ได้เบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเครื่องดำนมสีเต้าชัดเจนเลย อยากซีหยังก็นี่
สีเต็ม
ซีเจ็ด
สีเต็ม
ซีโอ้ซีเต็ม40,000ซื่อๆอันแม่ลูกนี่จังซีเก่าพี่น้อง แม่ลูกนี่ซีเก่าเนาะ โอ้อุ้ยแม่นั่นท้องบ่
27 27 27
แยกลูกมาบ่นี่ แยกลูกมา27เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งเนื้อหนัง ว่าเพิ่นแต่ละตัวสุดยอดเลยพี่น้อง27ได้นี่พี่น้องท้ายสูงเกือบ150เบิ่งหางเบิ่ง พูดอ่ะมีอีกอุ้ยเบิ่งแม่นี่ก่อน27พี่น้อง ใหญ่ งามแยกลูกมาน้ำไต้ดีพี่น้องหางยาวเครื่องดำท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งต้นโต ต้นโตที่ดี <laughs> นี่อันนี้26คนว่าป้าด26ก็ใหญ่พี่น้อง พูดอ่ะหัวใหญ่เพิ่นพี่น้อง26แยกลูกมาพี่น้อง แม่บักใหญ่ น้ำไต้ดีแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดเลยพี่น้องพูดอ่ะ26เด้อพี่น้องแม่นี่ ท้ายสูง140ได้น้ำไต้ดี หน้าตาดีเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา26เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรอง อันนี้27เนาะ27แห้งใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ โอ้สูงใหญ่ อ่ะเพิ่นมาจากไสขึ้นบ้านนี่
มาจากกุดชุม
กุดชุมยโสธรเนาะถามเพิ่นก็ลืมอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
063
063
007
007
0 961
0961เพิ่นได้มาชุดบักใหญ่ชุดตั้งฟาร์มเพิ่นว่าแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องแล้วใส่กับเจ้าแลมโบ้ไว้ พี่น้อง49อันนั้น40ซื่อๆ อันนั้นใส่กับพริกแดงไว้แม่บักใหญ่7 เดือนแล้วเบิ่งท้องเพิ่นก็ได้พี่น้องนั่นทบทวนให้เพิ่น40แม่บักใหญ่แดงจึงคืง27แม่ใหญ่คือกันแยกลูกมาบ่ทันท้องเอาไปใส่พอดังๆเอาพอแม่เพิ่นใหญ่ตัวนั้น26พี่น้องตัวไก่ๆ26อ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ ครับผมมาเบิ่งหอยบิวหวานพี่น้องหอยบิวเพิ่นใดจังได้มาบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นโดน
น้อยสามหา แต่ว่ามันขี้คร้านไปส่งไกลแรกใช่ยภูมิ
สวัสดีห้อยบิว
จ้า
บ่เห็นหน้าโดน ไปจังไดมาจังไดร่ำรวยแล้วบ่
บ่มันฝนตก
โอ้ฝนตกเพิ่นสิการตากฝนว่าซั่น ได้แม่ลูกมา ลูกสาวบ่
ลูกสาว
ลูกสาวเด้พี่น้องแม่ลูกลูกสาวเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นพี่น้อง หน้าโบดเต็มพิกัดเลยพี่น้องเบิ่งลูกสาวแดงๆแต่ว่าแม่เพิ่นสีออกนวลๆออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวพี่น้องโอ้นมเพิ่นพี่น้อง เบิ่งต้นโตท้ายสูง140ได้เบิ่งเครื่องเพิ่นเบิ่งหางเพิ่นเบิ่งเรารายละเอียดพี่น้องประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกสาวเพิ่น ถามราคาซะก่อนเปิดเท่าไหร่ห้อยบิว
สามหาจ้ะ
35แม่ลูกเด้พี่น้อง
แม่พร้อมผสมเลย
โอ้แม่นี่พร้อมผสมแล้วเพิ่นว่าแม่พร้อมผสมมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นบาดนี่พี่น้องนี่ลูกสาวแดงนี่พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องยาวอาลาดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวแม่ 35บ่35เพิ่นเปิดไว้ห้อยบิวเอ้า อุ้ยแม่ออกสีสนิม
16,000
เท่าไหร่ก่อน
16,000
อุ้ยพี่น้องงัว16,000 16เด่นพี่น้องโบเต็มมีการเลยสีสนิมสีออกสายเท่าพี่น้อง นี่ท้ายสูง125บวกเบิ้งน้ำไตเพิ่นต้นโตเพิ่นหางเครื่องดำพี่น้องหางงามสายเท่าดิพี่น้องโบเต็มพิกัด 16,000แม่นบ่
แม่น
ว้ายพี่น้องฟังบ่ผิด 16,500 ฟังบ่ผิดพี่น้องสายเท่า ตัวนี้35แม่ลูก ลูกแม่ งามๆเอ้ามาเบิ่งอีกตัวนี้อุ้ย เบิ่งเนื้อหนังพี่น้องตัวนี้แห้งเจ๋งของเพิ่นเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้16,500
16,500พี่น้องเนื้อหนังดีดีตันดีพี่น้อง แม่สาวหน่อยๆงามงามพี่น้องนี่เบิ่งเนื้อหนัง เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องต้นโตดีแต่ว่าสีออกกาบไรสีออกเม็ดกระเปลือกเหนียวอีหล่ะ 16,500ได้พี่น้องนี่อุ้ยไปตเอาไปเลี้ยงตัวนี้ไปตเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนื้อหนังมันดี มีอีกบ่ห้อยบิว
จ้ะ
เบิดแล้วบ่
เมื่อแล้ว
เบิดแล้วเนาะอ่ะห้อยบิวฝากเบอร์โทรบัน
093
093
520
520
9713
9713ห้อยบิวอาจสามารถเพิ่นได้มาแม่ลูก35แม่สาวหน่อย10 17บ่ฮึเออ16 16 500ตัวนี้ก็16 500พี่น้องตัวนี้เป็นตาต่อรองเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้อง มันสิจอยเป็นอยู่บ่ตัวนี้เป็นตาบ่จอยเนาะ <laughs> เนาะงัวกินเจงเอาขอบคุณหลายๆเด้อห้อยบิวมันมาหันครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง การซื้อการขายงัวทางพี่น้องอุ้ยงัวงามหลายเด้พี่น้องงัวงามหลาย ย่างไปเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนึงงามๆพี่น้องทางพี่ เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะแม่สาวหน่อยงามๆสวัสดีลูกขออนุญาตครับผม แม่สาวหน่อยลูกผู้ใดฮึ ฮู้พ่อเพิ่นบ่ ใช่ก่อน โอ้แต่ว่างามเนาะ เพิ่นได้มางามงามพี่น้องเบิ่ง ลามลึกน้ำไต้ต้นโตแข้งขาหน้าตา perfect พี่น้องสุดยอดเลยเบิ่งหางมัน เครื่องดำพี่น้องงามดีพี่น้องอุ้ยงามดี เบิ่งเครื่องขาหน้าตาต้นโต เขาแต่งมาเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยเลย ใส่ขุมให้เรียบร้อยงามดีรอดีสวยดี เปิดเท่าไหร่ลูก สองอย่างก่อน 29,000ในพี่น้องในราคาแม่สาวหน่อยสายพัฒนา พัฒนามาแล้วนี่พี่น้องนี่ผ่านการพัฒนาสายเลือดสูงขึ้นมายกระดับขึ้นมาแล้ว29เอาไปเป็นแม่ขอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สบายพี่น้อง ฮู้ฮู้เชื่องเชื่องน้อยๆต้นโตดีดี29เพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก คำเขื่อนแจ้วเนาะคำเขื่อนแจ้วยโสธรโอ้ยงามแม่สาวหน่อยตัวนี้29เป็นตาตัวร่องพี่น้อง พันสายพัฒนา ฝากเบอร์โทรในลูกถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน 083 252 8101 พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่สาวหน่อยงามๆสายพัฒนาเอาไปเข่าคอเข่าค่ายกับของเอาขอบคุณหลายๆลูกมัน โอ้ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหลายอีหลีได้งัวมื้อนี้พี่น้อง ยาง จักสิทั่วบ่ทั่วพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันมาเบิ่งแม่สาวใหญ่ๆ ขออนุญาตครับผม เพิ่นกำลังต่อรองบ่
บ่
โอ้บ่ขออนุญาตถ่ายทำแม่สาว
แม่สาว
โครงสร้างสุดยอดสีสันสุดยอดพี่น้อง แดงจึงครึ่ง30,000กับ5,000
35,000
35,000เบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้องดำปิดหางยาวแข้งขาดีเบิดพี่น้อง โดยเฉพาะสีมีอย่างเดียวคือเขาบ่ทันได้แต่งเนาะเพิ่นบ่แต่งย่านนี้ก็ได้ผู้มักแนวนี้ก็มีพี่น้องน้ำไต้ดีพี่น้องสูงประมาณ140อุ้ยพี่น้อง
แม่นเอาว่าแจ้ง
เบิ่งหน้าตาเพิ่นโต ลูกพ่อใด
ลูกที่แก่
ลูกพริกแดงพริกแดงพี่น้องบ่ต้องสงสัยสีมันลูกพริกแดงเจ้าพริกแดงลูกสาวเพิ่นสายพัฒนาสายเลือดสูงขึ้นมาพี่น้องยกระดับขึ้นมาแล้วเปิดไว้บาดนี้
เกิด35,000
30,000กับ5,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮือ
มาจากในละอำนาจนี่แหละ
อำนาจเท่านี้เนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบาดนี้
087
087
879
879บ่
3367
3367พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องโทรมาก่อนได้ก่อนรับประกันความสวยลูกพริกแดงลูกสาวพริกแดง หูมันถือเหยียบบ่นะ <laughs> ก็น้ำตะหน่อยโอ้ยอยู่บ้านคือกัน
มันก่อหนาม
จะเป็นโพดอยู่บ้านก็คือกันแนวนี้ล่ะแต่ว่ามันบ่เป็นตำหนิได้พี่น้องบอกก่อนบ่เป็นตำหนิมันมาเกิดอุบัติเหตุที่หลังเนาะ
แม่น
เท่าไหร่กันล่ะเฮ้อ
30,000
4 3 35,000พี่น้องยังไปบอกว่า4อยู่ <laughs> บ่แม่น35,000ตอนนี้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อ ราคางัวพี่น้อง เอาไปเขาข้อเขาขายเป็นแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องมันงาม โอ้แม่บอกได้เลยเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันมาครับผม มาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งหน้าเศรษฐี <laughs> โอ้ย
เป็นขายมัน
ป้าโธ่ เอาหมานๆทุกคนเด้อเป็นเศรษฐีทุกคนเพิ่นกำลังเลือก6ตัวร้อยพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกับพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันแม่สาว ย่างไปทางหนึ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่น้องเพิ่นมาทางนี้เพิ่นมาจากอาจสามารถงัวงามอาจสามารถพี่น้องแม่สาวหน่อยเพิ่นกำลังต่อรองกันหมานคะแนนแล้วบ่ครับมื้อนี้
บ่ค่ะมื้อนี้บ่ทันได้ขายจักตัวดิ
บ่ โอ้ แม่สาวหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
20,000จ้ะ
25,000 สายพัฒนาเด้พี่น้องนี่
ซื่อๆนี่
โอ้ย 20,000 ซื่อๆ
26,000
โอ้ตัวนี้ 26,000 26,000 ใหญ่ๆขึ้นมาเอามาเบิ่ง 20,000 ซื่อๆสีดี ต้นโตดีหน้าตาดีโอ้ดีเบิดพี่น้องนี่งามได้พี่น้อง 20,000 ซื่อๆได้พี่น้องสายพัฒนางัวสายพัฒนาพี่น้อง พอผ่านพอดังมาแล้วพี่น้องนี่พัฒนามาแล้ว 20,000 ซื่อๆ ท้ายสูงประมาณ120ประมาณพี่น้องต้นโตบ่ทันเต็มปานใดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอาไปใส่อาหารเรื่องเครื่องดำดีอยู่ 20,000 ตัวนี้26บ่ สูงขึ้นมาแน่พี่น้องใหญ่ขึ้นมาต่อรองกันได้เบิดเพิ่นนะเพิ่นมาจาก โอ้คันมาต่อส่งฟรีเลยเพิ่นว่าฮอดบ้าน เอาเข่าข้อไข่พร้อมเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องงามอยู่26เพิ่นเปิดไว้พี่น้องน้ำใต้ดีคีบหูดีแข้งขาดีเบิดพี่น้อง26เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ งามอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้06 28 95 7517เพิ่นมาจากอาสามาตร้อยเอ็ดพี่น้องงัวงามอาสามาต โอ้ครับผม โอ้ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม ครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งแม่บ้านๆแม่สาวบ้านๆพี่น้องขออนุญาตเพิ่น
เลี้ยงครับสายเลี้ยง 14,500
ขออนุญาตลูก เบิ่งแม่บ้านๆสาวบ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย10,000 กับ 700เนี่ยป้าโธ่เพิ่นห้องเพื่อบ่ให้ต่ำหมื่น <laughs> 10,000 กับ 700เด้พี่น้องนี่ ต่อได้นิดเดียวอย่าต่อไต่หมื่นได้เพิ่นว่าเนาะมันใหญ่อยู่เด้พี่น้องบ่น้อยแต่ว่าแม่บ้านๆงัวแนวนี่หายากพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปปล่อยไว้จักออกลูกยามใดเพิ่นว่านี่งัวบ้านๆเฮาพี่น้อง10,000 กับ 700เด้พี่น้อง ฟังบ่ผิด โอ้ยังน้อยๆอยู่เพิ่นว่า โอ้มันสิใหญ่อยู่เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตหน้าตา ว่าแต่ 7-8 เดือนเพิ่นว่าเบิ่งแข้งขาพี่น้อง นี่งัวมันบ้านเฮาพี่น้องสีออกนวลๆโอ้เพิ่นได้มาเนาะเพิ่นแยกแม่มันมา10,000 กับ 700เด้พี่น้องฟังบ่ผิดเด้เพิ่นมาจากไสฮึ มาไทยเจริญอำนาจบ่แม่น ยโสธรไทยเจริญยโสธรเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้082 499 9590แม่สาวน้อยๆ10,000 กับ 700เพิ่นเปิดไว้สีนวลๆแม่บ้านๆพี่น้องงามอยู่เป็นตาตอร่องเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาคัก หูหูเชื่องๆนี่อีหล่ะงามอีหลีโอเคโอเคเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเนี่ย เอามาตัวเดียวป่ะ
สายเลี้ยงครับผมแดงๆเครื่องดำจ้า
โอ้ โอ้ ขออนุญาตครับผม
ครับสวัสดีครับผม
แม่สาวหน่อยเนาะ
ครับ
สีแดงคักพี่น้องแดงจึงขึงเบิ่งเครื่องเพิ่นเนี่ยมันคัก มาถ่ายทำละขีนี่มันคักเพิ่นว่า
ได้
พวงพี่น้องเนื้อหนังน้ำไตแม่สาวหน่อยๆอยู่พี่น้อง
15,000ด้วยครับ บาย 15,000 ต่อรองได้
หางยาว หางยาวดีพี่น้อง
รูปได้บายได้
เท่าไรก่อนล่ะ
ลองไว้15,000ครับผม
20,000
เฮ้ย15,000ครับ
โอ้ 15,000เนี่ย
15,000อีกเด้อ
15,000ดิพี่น้องตัวนี้10,000 กับ 5,000เด้พี่น้อง บ่ถึง20,000ต่อได้จักหน่อย
ครับต่อได้ครับรูปได้
พอได้ต่อเนาะอย่าต่อหลายเพิ่นว่า10,000 กับ 5,000พี่น้องแม่สาวหน่อยต้นโตยาวอาลาดพี่น้องน้ำไตแข้งขางัวแนวนี้เลี้ยงง่ายพี่น้อง
เลี้ยงง่ายกินยาดี
เบิ่งลักษณะกินหญ้าดีงัวแนวนี้จอยยากเพิ่นว่าแข้งขาดีเบิ่งพี่น้องแข้งขาแข็งแรง
สีแดงแดง
งัวแข็งแรงแนวนี้เพิ่นเด้อ เพิ่นมาจากไสเหรอ มาจากไส
มาจากไทยเจริญครับผม
ไทยเจริญ
ครับ
ยโสธรเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
06
06 203
64755
64755พี่น้อง เพิ่นเปิดแค่10,000 กับ 5,000พี่น้อง
ต่อรองได้
โอเคต่อรองได้อย่าต่อหลายเพิ่นว่ามันถึกแล้วเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม ฝากบ้านสมหวังว่างามนำเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้องว่าเบิ่งบรรยากาศทางพี่น้อง โอ้ยเบิ่งงัวหลายเลยพี่น้องคนก็หลายคนมาซื้อหลายเลยพี่น้อง ตลาด บ้านนายมนี่คนหลายพี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายหลาย เบิ่งบรรยากาศ อ่ะขออนุญาตเพิ่นมาทางพี่น้องเบิ่ง พูดอ่ะพี่น้องหลายเด้ งัวงามหลาย <laughs> แม่สาวนี่ก็งามพี่น้อง ผ้าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอุ้ย โอ้เห็น ห้อย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งงัวงาม อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ห้อยออบอาจสามารถอ่ะย่างได้หมิ่นตั้งใจพาพี่น้องไปเบิ่งงัวงามพี่น้องของห้อยออบ ย่างมาเบิ่ง <laughs> ตั้งใจมาหาห้อยออบเด้นี่เห็นงัวงาม อุ้ยมาโปวดพี่น้องเบิ่งแม่สาวตัวนี้ของห้อยออบ งามอีหลีพี่น้อง ต้นโตดีเนื้อหนังดีหางดีเครื่องดีดีเบิดทุกหม่องพี่น้องมองได้บ่ดีวงมากเพิ่นว่าอุ้ยเนื้อหนังพี่น้อง ใหญ่ๆย่นๆหนาๆย่นๆพี่น้องแข้งขาดีเบิดพี่น้องอุ้ยลูกสาวผู้ใดเหรอ เจ้าฮิวโก้เนาะฮิวโก้เจ้าฮิวโก้พี่น้อง มีใบมีเอกสารพร้อมอุ้ยสุดยอดเลย โอ้ต้นโตไหมพี่น้องสุดยอดสุดยอด ป้าโธ่ อ้าวผมเว้าซื่อๆว่างามพี่น้องนี่คือสุดยอดงัวงามมื้อนี้แหละนางเอกประจำสนามเปิดเท่าไหร่ห้อยว่า43ที่พี่น้องสายพัฒนาเอาไปเขาข้อเขาค่ายเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สบายลูกสาวเจ้าฮิวโก้มีใบมีเอกสารครบด้วยพี่น้องทายเป็นสูง103เฮ้ย หัวตะขวบปีป้าโธ่หัวตะขวบปีพี่น้องนี่เขาเอิ้นสายพัฒนาเลี่ยมโตจัดพี่น้อง ดีเบิดทุกอย่างงามเบิดทุกอย่าง อุ้ยสุดยอดสุดยอดใส่อีกห้อยออบบัดนี้ โอ้เอาตัวนี้ก่อนเนาะอ่ะฝากเบอร์โทรห้อยออบ080 106 3200หอยออบอาจสามารถได้แม่สาวงามมากพี่น้องงามอีหลีตัวนี้ ตำหนิบ่มีงามเบิดทุกอย่างครบถ้วนราคา 43,000เลยพี่น้องสายพัฒนาเลี่ยมโตเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเลี่ยมโตเลย จัดจ้านอีหลีพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะมันมาเด้อหอยออบเด้อขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งหอยลบบาดนี่หอยลบได้เจ้าตัวมา นี่
มาหลายอยู่ครับพุ่นแม่ลูกกับแม่สาว
โอ้เอาคู่นี่เนาะ
ตัวนี้
เท่าไหร่นี่
21,000
20,000 กับ 1,000 ย่าวอาลาด
ตัวนั้น17,500
ป้าโทษพี่น้องราคางัว17,500 มือพี่น้อง
ครับ อย่าไก่แล้วเด้อค่ารถบ่ค่อยไก่ไปได้เด้อ
โอ้มันถึกแล้วเนาะ
มันถือแล้ว
เอออย่าเอาไก่หลายอันอยู่ภาคเหนือมาซื้อ17,000กับพอเอาเนาะ <laughs> 17,500พี่น้องแม่นี่พี่น้อง ห้อยลบหูหอนคักๆมื้อนี้ <laughs> งัวถือ 17,500 20,000 กับ 1,000 พี่น้องย่าวอาลาดแม่นี่พี่น้องโอ้ยยาวต้นโตเบิ่งพี่น้องย่าวอาลาดย่าวปานรถไฟนี่เขาเอิ้นว่าย่าวปานรถไฟ
42,000
นั่นบ่โอ้โอ้เดี๋ยวสิไปหา 20,000 กับ 1,000 17,500แม่นั่นพี่น้อง มาเบิ่งแม่นี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง แม่ลูก เท่าไหร่ก่อน 42,000แม่ลูกลูก แม่ ลูกแรกนี่แม่เพิ่นสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งต้นโตลูกเพิ่นแม่เพิ่น โอ้งามพี่น้องเบิ่งหน้าตาแข้งขาต้นโตแม่ยังเต็มๆอยู่นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามแต่งเขามาเรียบร้อยใส่ขุมเรียบร้อยนี่ลูกสาวเพิ่น40,000 กับ 2,000นี่พี่น้องคู่นี่โคมนี่ เบิ่งพี่น้อง 42,000ของหอยรบ ข้ามเขื่อนแจวเพิ่นได้มานี่ ลูกเพิ่นเครื่องดำเบิ่งรายละเอียดพี่น้องแม่เพิ่นสูง100บืนใส่150แม่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามลูกสาวใหญ่ นี่แม่เพิ่นพี่น้องน้ำไตดีแต่ว่าสีแม่นี่ออกสี กาบไรออกสีเม็ดกับเปลือกเหนียวเครื่องดำดีหางดีพี่น้องนี่น้ำไตเพิ่นน้ำไตลูกสาวเพิ่น42เพิ่นเปิดไว้โคมนี่พี่น้อง42เด้อนั่นลูกสาวลูกสาวก็งามแม่ใหญ่พี่น้องสาวลูกแรกแม่ลูกแรกเด้อพี่น้องนี่ ลูกแรกอยู่พี่น้องพูดอ่ะ มาเบิ่ง ให้ติ๋มหมันแล้วบ่ บ่อ้าวฝากเบอร์โทรให้ลูก
082
082
29
29
11069
11069 ห้อยลบลุ่มผูกเนาะ
ครับ อย่าไก่ได้เด้อราคา
อย่าไก่หลายมันถือคนว่าแต่ว่าทรงอยู่ดอกคนว่าแต่ว่าอย่าไก่หลายคนว่าอ้าวขอบคุณหลายๆห้อยลบมันหมานครับผม
เข้าท่าได้บ่
อ้าวห้อยนายได้จังได๋วะ โอ้ สายหูห้อยนายสายหูป้าสายหูได้สายหูล่ะพี่น้อง ลูกภูบ่ ลูกภูพี่น้อง แม่เพิ่นเบิ่งใบแม่เพิ่นใบใหญ่ใบเจียวหน้าโหนกแข้งขาดีสายโค้งสร้างเลยพี่น้องสายหูโค้งสร้างใหญ่แม่160ได้นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่น แม่เพิ่นบักใหญ่พี่น้องอุ้ยแม่เพิ่น ใหญ่แห้งแม่เพิ่นพี่น้องลูกชาย สุดยอดนี่สายหูพี่น้องสายหู ใบใหญ่ใบเจียว คันอยากได้สายหูมาหาหอยนายหอยสังบ้านขะไดใหญ่สายหูหลายเนาะทางนี้เนาะโอเคเปิดเท่าไหร่หอยนาย
เปิด37มันนี่
37แม่บักใหญ่นี่พี่น้อง37กับลูกชายเด้นั่น37เด้พี่น้องโค้งสร้างบักใหญ่นี่37เพิ่นเปิดไว้ราคาถูกๆนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้อง2โต37พูดอ่ะอุ้ยหอยนายบ้านขะไดใหญ่เอ้าฝากเบอร์โทรให้นายบัดนี้
086
086
152
452
152
152
52
52
62
62ป้ามันสิออกมือนี่บ่ <laughs> มันมาเด้อหอยนายเด้อโอ้ยพี่น้องเป็นตาต่อร่องเพิ่นงามใหญ่สุดยอดสุดยอดอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องอุ้ยบรรยากาศการซื้อการขาย งัวหลายเลยพี่น้องมื้อนี้งัวหลาย อ่ะ งัวงามทางผีหลายพี่น้อง คนมาซื้อมาขายหลายเลยพี่น้องตลาดบ้านนายมนี่ผมเคยบอกว่าคนมาซื้องัวไปเลี้ยงหลายพี่น้องเป็นที่นิยมสมซื้อบ้านเพิ่นอีหลีเลยพี่น้องเป็นที่นิยม คนมาซื้อมาขายหลายหลายเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เบิ่งงัวตัวนี้พี่น้อง <laughs> ครับ ได้จังได้มากครับสวัสดีครับ
ค่ะยังตัว
แม่สาวอยู่บ่นี่
แม่นค่ะแม่สาว
แม่สาวพี่น้องเบิ่งตนโต เขาแต่งมาเรียบร้อย ตนโตดีดีแม่สาว เป็นตาทองแต่พี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำหางยาว แข้งขาดีดีพี่น้องน้ำไตงามน้ำไตงามงามเรียนโตจัดพี่น้อง สายพัฒนาดิพี่น้องนี่สายพัฒนามาแล้ว แม่สาวอยู่เนาะ บ่ทันทองบ่ อุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งตนโตดีหน้าตาดีแข้งขาดีเบิดเพิ่นเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
29ค่ะ
เท่าไหร่ก่อน
29,000
29,000เด้พี่น้องป้า29,000งัว29,000ป้าพี่น้องถ่ายสูง135บวกความสูงเพิ่นต้นโตดีดี29เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยงามเด้พี่น้องถือว่าเป็นงัวงามอ้าวเบิ่งเต็มโตพี่น้องอ่ะ เบิ่งเต็มโต29,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ ต้นโตดีดี อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับถ้ามีผู้สนใจบัด
81
081
470
470
1944
944ห้อยหยังก่อนฮึลืมซื้อ
ห้อยยุพาค่ะ
ห้อยอยู่ผ้าบ้าน
บ้าน
โนนคอ
ใหญ่นุ่นคอน
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะ อ้าวสาวเก่าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามงามโตยาว งามดีอ้าว ได้ตัวหมันแล้วบ่ เป็นเศรษฐีเด้อมื้อนี้เด้อให้โชคดีโชคดี
เป็นเศรษฐีเนี่ย เป็นเศรษฐีสิไปเหมาคอก
อ่ะ ขอบคุณหลายๆหมันใส่ก่อน
เป็นเศรษฐีสิไปเหมาเอาอีก
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวหลายเลยพี่น้องตลาดนี้งัวหลายหลาย อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ อุ้ยไปเบิ่ง อ่ะ มันหลายอีหลีเด้พี่น้องงัวงามหลายพี่น้องตลาดนายม ตลาดเบิ่งเละเลยพี่น้อง <laughs> คนมาซื้อมาขายหลายอาบานสว่าง งัวงามสิ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงัวคู่นี่งามงามเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้อง งัวงามหลายพี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นสิสะดวก ขออนุญาตลูก แม่สาวเด้เนาะ แม่สาวงามงามพี่น้องต้นโตเนื้อหนังดีพี่น้องเครื่องดำหางยาวน้ำไตงามพี่น้องปิดคลิปกับง่วงงามเพิ่นพี่น้อง อ่ะขออนุญาตปิดคลิปเลยเว้ยเบิ่งหน้าตาเนื้อหนังต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาดีมันอยากตื่นจักหน่อยเนาะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
อันตัวนี้เปิดไว้32ครับ
32แม่สาวงามงามสายพัฒนาดีพี่น้อง คันแต่งเขานี่สุดยอดเลยมันเพิ่นบ่ได้แต่งแต่ว่าต้นโตดีดีเนื้อหนังดีพี่น้อง ตะนอกตั้งตรงขาหน้า ขวัญจะมองนางทับพอดีพอดีเลยพี่น้องงามน้ำไตงามพี่น้องนี่ล่ะมันตื่น อ่ะอันนี้แม่นอยู่บ่ อ้าวนี่มาปิดคลิปกับงามๆบาดนี้เล่งไว้ตาโดนสีสันดีดีน่าสวยพี่น้องสวยของเพิ่นได้ตนโตดี สีออกมุมๆพี่น้องเปิดตัวไหนแม่น้อยนี่
20,500ครับ
20,000 กับ 500นี่พี่น้องงามๆนี่พี่น้องนี่เบิ่งสีสันเพิ่นสีงามพี่น้อง20,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้สองตัว อันนั้น
32,000
32,000 20,000 กับ 500สองแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรดูกัน
098
098
126
126
4122
4122 2แม่สาวหน่อย
ครับผม
ทบทวนราคา
32,000
32,000 20,000กับ 500อุ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาเด้อฝากบ้านสมหวังวัวงามนำเนี่ยครับผมบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้าน
20,500 ครับ
นายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องในอัปเดตราคางัวอยู่ของอยู่ฟาร์มกับของหรือผู้ใดสนใจงัวตัวใดคู่ใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามนำเนี่ยสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ